มาดิ
สวัสดีครับ ผมนายภูริทัตเกษตรศิลป์นะครับ วันนี้ผมจะมาสร้างออกแบบหลังคาด้วยโปรแกรม เอส ยู ที Structure โดยผมจะออกแบบหลังคาแบบแผ่นพัด นะครับ ซึ่งมีความยาวส่วนฐานอยู่ที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นะครับ รวมเป็น ยี่สิบแปด เมตรนะครับ และมีจุดรองรับฝั่งซ้าย เป็นแบบ Pin Support ฝั่งขวาเป็นแบบ Roller Support และมีแรงกระทำทุกจุดอยู่ที่ สี่สิบ กิโลนิวตัน วันนี้ผมจะมาพาดูกราฟแรงเฉือนก่อนนะครับ ศูนย์จุดหกเก้า นะครับ สอง หนึ่งจุดห้าศูนย์ นะครับ สาม ศูนย์จุดห้าศูนย์ นะครับ สี่ หนึ่งจุดห้าศูนย์ นะครับ คืออันนี้คือแรงกราฟ คือกราฟแรงดัดด้วยนะครับ หนึ่ง หนึ่งจุดเก้าหก นะครับ สอง สามจุดศูนย์ศูนย์ นะครับ สาม หนึ่งจุดสามเก้า นะครับ สี่ หนึ่งจุดสี่หนึ่ง นะครับ
นะ
วันนี้ผมจะมานำเสนอ สี่ ชิ้นนะครับ แรงอัด หนึ่งสี่หนึ่งจุดสี่สอง นะครับ แรงดึง ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ นะครับ แรงเฉือน ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ นะครับ โมเมนต์มากสุด ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ นะครับ แรงอัด หนึ่งห้าแปดจุดห้าศูนย์ นะครับ แรงดึง ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ แรงเฉือน หนึ่งจุดห้าศูนย์ นะครับ โมเมนต์มากสุด สามจุดศูนย์ศูนย์ ครับ แรงอัด แรงอัด หนึ่งห้าแปดจุดหนึ่งเจ็ด นะครับ แรงดึง ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ นะครับ แรงเฉือน สองจุดห้าสาม นะครับ โมเมนต์มากสุด สามจุดหกห้า นะครับ แรงอัด ห้าสิบเจ็ดจุดสี่เจ็ด นะครับ แรงดึง ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ นะครับ แรงเฉือน ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ นะครับ โมเมนต์มากสุด ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ นะครับ และอันนี้คือแรงกระทำทั้งหมดนะครับ ผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ